สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่ต้อยจะมาแปลข้อความของวรินหล่อนที่เขาได้ออกในช่องทีวีเมื่อ 48 ปีที่แล้วก็คือปีคศ 1977 หรือว่าปีพศ 2520 ที่เขาได้เข้ามาแทรกกับรายการทีวีช่องหนึ่งอะค่ะ ทีนี้พี่ต้อยจะมาแปลให้ฟังว่าเขาพูดว่าอย่างไรบ้าง วรินหล่อน เขาได้กล่าวเอาไว้ว่า จงสงบนิ่งและตั้งใจฟัง เพราะโอกาสของคุณอาจไม่มาอีกแล้ว ปีนี้ปีคศ 1977 หรือ 2520 อาวุธแห่งความชั่วร้ายทั้งหมดของคุณจะต้องถูกกำจัดออกไป เวลาแห่งความขัดแย้งได้ผ่านพ้นไปแล้ว เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่คุณเป็นส่วนหนึ่ง อาจก้าวไปสู่มิติใหม่ในขั้นที่สูงขึ้น ของการวิวัฒนาการทางด้านจิตวิญญาณได้ หากคุณแสดงให้เห็นว่าคุณคู่ควรที่คุณนั้นจะเป็นเช่นนั้น และคุณคู่ควรที่จะทำเช่นนั้น คุณมีเวลาเพียงไม่นานที่จะเรียน ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและความปรารถนาดี มีคนกลุ่มเล็กๆที่กำลังเรียนรู้สิ่งนี้ และพวกเขามีอยู่ เพื่อส่งต่อแสงสว่างแห่งยุคใหม่ที่กำลังมาถึงให้แก่ทุกคน คุณมีอิสระที่จะยอมรับหรือว่าปฏิเสธคำสอนของพวกเขา แต่มีเพียงผู้ที่เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติเท่านั้นที่จะก้าวไปสู่มิติที่สูงกว่าทางด้านการวิวัฒนาการทางด้านจิตวิญญาณ บัดนี้ขอเชิญรับฟังเสียงของวรินหล่อน ตัวแทนจากกองกำลังแสงกาแลกติก กองบัญชาการกาแลกติกแอสทาที่กำลังพูดกับท่าน โปรดระวังด้วยว่ามีผู้เผยพระวจนะหรือว่าคำสอนที่เป็นเท็จอยู่มากมายที่กำลังปฏิบัติการอยู่บนโลกของคุณ พวกเขาจะดูดพลังงานของคุณไป พลังงานของคุณที่เรียกว่าเงิน และพวกเขาก็จะนำไปทำในทางที่ชั่วร้าย แล้วให้สิ่งที่ไร้ค่าตอบแทนกับคุณ ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณหรือพระเจ้าภายในตัวคุณ จะปกป้องคุณจากสิ่งเหล่านี้ คุณต้องเรียนรู้ที่จะรับฟังเสียงจากภายในตัวตนของคุณ ที่สามารถบอกคุณได้ว่าอะไรคือความจริง คุณต้องเรียนรู้ที่จะฟังเสียงภายใน ฟังเสียงแห่งความจริงที่อยู่ภายในตัวคุณ แล้วคุณจะนำพาตัวเองไปสู่เส้นทางแห่งการวิวัฒนาการทางจิตสำนึกใหม่ที่สูงขึ้น นี่คือข้อความที่เราส่งถึงเพื่อนรักของเรา เราเฝ้ามองพวกคุณเติบโตมาหลายปีแล้ว เช่นเดียวกับที่พวกคุณเฝ้ามองแสงสว่างของเราบนท้องฟ้าของพวกคุณ ตอนนี้พวกคุณรู้แล้วว่าเราอยู่ที่นี่ และมี being สิ่งมีชีวิต บนและรอบๆโลกของพวกคุณมากกว่าที่นักวิทยาศาสตร์ของคุณยอมรับ พวกเราเป็นห่วงคุณอย่างยิ่ง และ เส้นทางแห่งแสงสว่างของคุณ และเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือคุณ อย่ากลัวเลย จงแสวงหาความรู้เกี่ยวกับตนเอง และใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับวิถีชีวิตแห่งโลกของคุณ พวกเราจากกองบัญชาการกาแลกติกแอสทาเราขอขอบคุณที่คุณให้ความสนใจ ขณะที่พวกเรากำลังจะออกจากมิติโลกแห่งการดำรงอยู่ของคุณ ขอให้คุณได้รับพรจากความรัก และความจริงอันสูงสุดแห่งจักรวาล นี่คือคำพูดของวรินทร์หล่อนที่ได้ให้ไว้ที่ออก ทีวีเมื่อ 48 ปีที่แล้วที่สหราชอาณาจักรประเทศอังกฤษปีคศ 1977 หรือว่าปีพศ 2520 นะคะ ในช่วงประมาณ 5 โมงเย็นของประเทศอังกฤษอะค่ะ ชื่อสถานีโทรทัศน์ตอนใต้ของอังกฤษที่ชื่อว่า Southern Television นะคะ จะมีผู้ประกาศข่าวที่เขาชื่อว่าแอนดรูว์ การ์ดเนอร์นะคะ เขาจะกำลังประกาศข่าวอยู่จู่ๆก็ตกใจเกิดขึ้นการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นที่ television หรือว่าทีวีของเขา โดยหน้าจอนั้นก็จะสั่นๆใช่ไหม แล้วก็จะมี เสียงงึ่งๆเกิดขึ้น แล้วก็หน้าจอก็จะลายๆค่ะ ทีนี้ก็จะมีทั้งตัวหนังสือแล้วก็คำพูดของวรินทร์หล่อนเขาได้แทรกออกมา โดยเป็นเสียงเหมือนหุ่นยนต์นะคะ เป็นเสียงทุ้มต่ำคล้ายกับหุ่นยนต์ แล้วเขาก็อ้างตัวว่าก็คือมนุษย์ต่างดาว หรือว่า being แห่งแสงที่มาจากกาแล็กติก ของกองบัญชาการแอสตานั่นเอง ก็คือผู้บัญชาการวรินทร์หล่อนที่เรารู้จักกัน แล้วก็ที่เขาได้มาออกช่องของ ที่เอลีนา เขาได้ channel บ่อยๆอะค่ะ เอลีนาเวลาเกรสอะเนาะเขาก็ได้ channel ให้ฟังเรื่องนี้เช่นกันที่พวกเรา being ต่างๆ ที่เขาผ่านมา channel ก็เขาก็ได้พูดเรื่องนี้บ่อยๆเช่นกัน ก็ตรงตามนั้นเลยค่ะ แต่ว่าข้อมูลที่พี่ต้อยได้มาเนี่ย พี่ต้อยได้มาจากข้อความ X และที่เขาได้ เผยแพร่ข้อมูลนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่า ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทรัมป์เขากำลังจะเปิดเผยเรื่องราวของ being แห่งแสงต่างดาว สิ่งมีชีวิตนอกโลกเกี่ยวกับ UFO ต่างๆ เพราะเนื่องจากว่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐก็คือบารัคโอบามาเขาได้มา ออกรายการช่องหนึ่ง และเขาก็ได้เผลอพูดออกมาว่าเขาเชื่อว่ามีมนุษย์ต่างดาว พอเขาพูดคำนี้ปุ๊บมันก็เลยทำให้คำพูดของเขาเนี่ยเผยแพร่ไปทั่วโลกเลย ทีนี้คนก็แตกตื่นกัน แล้วก็คนที่เขาคลั่งไคล้เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวค่ะเขาก็เลยเรียกร้องให้เปิดเผยเรื่องถึงเรื่องนี้กัน ทีนี้ตอนแรกทรัมป์ก็เอะอะเอะอะเอะทำไมบารัคโอบามาถึงได้หลุดข้อมูลลับนี้ออกไปอะไรเงี้ย ทีนี้ต่อมาวันนี้ก็ดีใจเนาะทรัมป์เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดเผยเรื่องมนุษย์ต่างดาวแล้วอะไรเงี้ย ก็คือดีใจก็คือเขาจะมีคำสั่งเนาะให้เปิดเผยเรื่องนี้ที่เป็นข้อมูลลับเกิดขึ้น คนที่เขากำลังตื่นรู้ตอนนี้ก็เคยดีใจกันใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เมื่อวันนี้เนาะ วันนี้วันที่ 20พี่ต้าเนี่ยลืมวันลืมคืนวันศุกร์ที่20เดือนกุมภาพันธ์เนาะพ.ศ. 2026 หรือว่า 2569 นั่นเองค่ะ นั่นแหละทีนี้มันเป็นวันที่เป็นข่าวดีมากเลยนะคะทั่วโลกข่าวทั่วโลกก็กำลังเผยแพร่เรื่องนี้กันใหญ่เลยค่ะที่สวีเดนก็เช่นกัน และตอนที่วริลลอนผู้บัญชาการวริลลอนที่มาจากกองบัญชาการกาแลกติกตอนนั้นเมื่อ48ปีที่แล้วเขาก็ได้ออกอากาศเป็นเวลา6นาทีด้วยกันใน6นาทีนั้นเขาก็ได้บอกเอาไว้ว่า เขาได้ส่งคำเตือนถึงมนุษยชาติอะค่ะว่าเขามาอย่างสันตินะเขามา ด้วยการที่เขาไม่ได้มาคุกคามเราไงคือเขามาอย่างสันติมาอย่างสงบมาเพื่อที่จะมาช่วยเราเพื่อให้เรารอดพ้นจากภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นบนโลกของเราและเขาไม่ต้องการให้เราเนี่ยทะเลาะวิวาทกันให้เราเลิกทำสงครามกันให้เราใช้ชีวิตอย่างปรองดองสามัคคีกันรักกันแล้วก็ให้เราเนี่ยปฏิเสธผู้นำที่ชั่วร้ายหรือว่าผู้นำมืดที่หลอกลวงแล้วก็ให้เราอยู่ในความจริงเชื่อในความจริงอย่าไปเชื่อคำหลอกลวงที่เขาสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะเขาได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของยุคใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นและให้ทุกคนปรับจิตสำนึกปรับจิตวิญญาณตนเองเพื่อที่จะได้อยู่โลกใหม่กันแต่เขาก็บอกนะก็เขามายุ่งไม่ได้ใช่ไหมคือเขาก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแล้วแต่พวกคุณเลย เขาเรียกว่ายุคใหม่แห่งราศีเมษ ที่กำลังจะมาถึงก็คือยุคแห่งการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณนั่นเองค่ะหากว่ามนุษยชาติทุกคนนะเดินเส้นทางสู่เส้นทางที่มันถูกต้องเขาก็ขอให้กำลังใจมนุษย์ทุกคนแล้วก็ให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยอยู่ในเส้นทางของความรักความสามัคคีกันอยู่ในเส้นทางของแสงสว่างแล้วก็ปรองดองกันรักกันค่ะและที่สำคัญคือให้เขาให้เราเนี่ยเชื่อมั่นในตัวตนภายในของเราเองเชื่อในตัวเอง เชื่อจิตวิญญาณของตัวเองจิตวิญญาณที่เป็นพระเจ้าภายในของเรานั่นเองค่ะเพื่อให้เราเนี่ยได้ปรับจิตสำนึกเมื่อเราจะปรับจิตสำนึกแล้วพวกเขาก็จะสามารถที่จะลงมาพบเจอกันเหมือนกับที่คำทำนายของคุณที่เขาเป็นคนตาบอดค่ะ มีผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งที่เขาเป็นคนตาบอดที่เขาเสียชีวิตไปนานแล้วเนาะเขาเป็นหมอดูที่ทำนายแม่นมากเลยและเขาได้ทำนายว่า ปี 2026 ปีนี้เราจะได้พบเจอกับเผ่าพันธุ์นอกโลกมนุษย์ต่างดาวยิ่งแสงแล้วก็ UFO ตอนเดือนพฤศจิกายนจำได้ไหมคะที่เขามาออกรายการต่างๆค่ะที่พวกพิธีกรในรายการต่างๆเขาก็มารายการแฉรายการอะไรเงี้ยเขาก็ได้เอามาออกเรื่องนี้ด้วยนะคะที่คำทำนายของ คุณป้าบาบาวันก้าค่ะสำหรับวันนี้พี่เตอร์ก็ขอส่งข้อความแค่นี้ก่อนนะคะขอให้อยู่ในความรักและแสงสว่างกับทุกคนนะคะสวัสดีค่ะโดย Boos Day ค่ะรักนะคะ เดี๋ยวค่ะก่อนที่จากกันไปนะคะเดี๋ยวพี่เต้ยจะให้ไปฟังเสียงจริงแล้วก็เทปจริงจากของวรินทร์หล่อนที่เขาออกมาแทรกรายการทีวีในวันนั้นให้ฟังเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนในปีคศ 1977 หรือว่าพศ 2520 ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงจริงของผู้บัญชาการวรินทร์หล่อนจากกองกำลังแสงกาแลกติกของแอสตรากันเลยค่ะ
This is the voice of Vrillon, representative of the Ashtar Galactic Command, speaking to you. For many years you have seen us as lights in the skies. We speak to you now with the same wisdom as we have done to your brothers and sisters all over this, your planet Earth. We come to warn you of the destiny of your race and your world so that you may communicate to your fellow beings the course you must take to avoid the disaster which threatens your world and the beings on other worlds around you. This is in order that you may share in the great awakening as the planet passes into the new age of Aquarius. The new age can be a time of great peace and evolution for your race, but only if your rulers are made aware of the evil forces that can overshadow their judgments. Be still now and listen, for your chance may not come again. All your weapons of evil must be removed. The time for conflict is now past, and the race of which you are a part may proceed to the higher stages of its evolution, if you show yourselves worthy to do this. You have but a short time to learn to live together in peace and goodwill. Small groups all over the planet are learning this, and exist to pass on the light of the dawning new age to you all. You are free to accept or reject their teachings, but only those who learn to live
Who makes the kitchen oil make one this wide? Many go as wide as this.
pass into the higher
Then they run out.
of spiritual evolution.
Hear now the voice of Vrillon, representative of the Ashtar Galactic Command, speaking to you. Be aware also that there are many false prophets and guides at present operating on your world. They will suck your energy from you, the energy you call money, and will put it to evil ends, giving you worthless costs in return. Your inner divine self will protect you from this. You must learn to be sensitive to the voice within that can tell you what is true and what is and and learn to listen to the voice of truth which is within you.
It's such a
Lead yourself. This is our message.
I really appreciate
We have
and that we can finish.
and
I insist
star
so delicious, full of only really choice ingredients.
and
I can.
you can now and his techniques. We are deeply concerned about you and
Cats have 9 lives.
have no fears. Seek only to know yourselves and to be entirely with the ways of your planet Earth. We of the Ashtar Galactic Command thank you for your attention. We are now leaving the planes of your existence. May you be blessed by the Supreme Lord and the Use your imagination.